จากสถานการณ์การท่องเที่ยวล่าสุดจนถึงปัจจุบัน ประเทศไทยมีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติทะลุ 31 ล้านคนเป็นที่เรียบร้อย พร้อมกับสร้างรายได้มากกว่า 14 ล้านล้านบาท ซึ่งข่าวดังกล่าวนี้เองนะครับ ก็ถูกเผยแพร่โดยสื่อของกัมพูชา พร้อมทั้งมีความคิดเห็นจากชาวกัมพูชาจากกรณีดังกล่าว และนอกจากนี้นะครับ ยังมีมุมมองของเรื่องการท่องเที่ยวจากสื่อเยอรมัน ที่ได้มีการระบุว่าในปี 2025 ที่กำลังจะมาถึงนี้ ไทยจะมีนักท่องเที่ยวมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Tao Comment ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ขอบคุณครับ มีมุมมองจากสื่อต่างประเทศ และรวมถึงความคิดเห็นจากชาวกัมพูชา สืบเนื่องมาจากการอัปเดตสถานการณ์การท่องเที่ยวล่าสุดของประเทศไทย ซึ่งทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้มีการระบุว่า ปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเที่ยวไทยทั้งสิ้นกว่า 31 ล้านคน รวมถึงสร้างรายได้มากกว่า 14 ล้านล้านบาท และนอกจากนี้นะครับ ทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬายังได้มีการระบุข้อมูลเพิ่มเติมด้วยว่า ในเดือนธันวาคมนี้จะมีจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น โดยจะมีจำนวนนักท่องเที่ยวเฉลี่ยเข้าประเทศไทยวันละ 107,000 คน ซึ่งจากประเด็นนี้เองนะครับ ทางสื่อของกัมพูชาอย่าง Combonomist ได้มีการรายงานข่าวนี้ด้วยเช่นกัน โดยทางสื่อกัมพูชานะครับ ได้มีการเผยแพร่ข่าวนี้เมื่อวันที่ 2 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ พร้อมกับมีการระบุข้อความว่า ประเทศไทยประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับที่ 2 ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้รับนักท่องเที่ยวต่างชาติมากกว่า 31 ล้านคน โดยสร้างรายได้มากกว่า 42,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตั้งแต่ช่วงวันที่ 1 มกราคม ถึงวันที่ 27 พฤศจิกายน ปี 2024 พร้อมกันนี้นะครับ ยังได้มีการระบุถึงการคาดการณ์ของไทยว่าจะมีจำนวนนักท่องเที่ยวกว่า 36 ล้านคนในปี 2024 นี้ ซึ่งจากรายงานข่าวนี้เองนะครับ ก็ได้มีชาวกัมพูชาส่วนหนึ่งได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น รวมถึงมีการตั้งคำถามไว้ ยกตัวอย่างเช่นชาวกัมพูชาท่านแรกนะครับ เขาบอกว่า แค่รายได้จากการท่องเที่ยวของพวกเขาก็มากกว่ารายได้ทั้งหมดของพวกเราแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ประเทศไทยมีสิ่งที่น่าดึงดูดอะไรที่ทำให้ประเทศไทยสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมากๆแบบนี้ได้ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ พวกคุณถ่ายทอดเรื่องราวแบบนี้เพื่อให้ผู้คนเชื่อ กรุณาอย่าเผยแพร่ข้อมูลเท็จ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ประเทศไทยใช้สาวสวยเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้นะครับ ก็ได้มีชาวกัมพูชาเข้ามาตอบกลับว่า เขมรก็มีแบบนี้เป็นล้าน ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ พวกเขาทำอะไรก็ได้เพื่อให้ได้เงินมากขึ้น เดี๋ยวเรามาต่อกันที่มุมมองของการท่องเที่ยวไทยจากสื่อใหญ่ของประเทศเยอรมันนะครับ ซึ่งได้มีการออกมาคาดการณ์ถึงการท่องเที่ยวไทยในปี 2025 ว่า จะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ถึง 40 ล้านคน ซึ่งจะมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ ซึ่งสื่อเยอรมันได้มีการออกบทวิเคราะห์ถึงการท่องเที่ยวไทย โดยได้มีการระบุถึงการที่รัฐบาลไทยมีการตั้งเป้าหมายนักท่องเที่ยว 40 ล้านคนในปี 2025 หลังจากการท่องเที่ยวฟื้นตัวจากโควิด โดยสื่อของเยอรมันรายนี้ได้มีการระบุเพิ่มเติมด้วยว่า แผนดังกล่าวมีเป้าหมายดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาท่องเที่ยวในจุดหมายปลายทางที่ไม่ค่อยมีคนรู้จัก ซึ่งเป็นการขยายขีดความสามารถของเที่ยวบิน รวมถึงจะมีการส่งเสริมวัฒนธรรมไทยให้มากยิ่งขึ้น โดยในปี 2024 มีการคาดการณ์ว่าไทยจะมีจำนวนนักท่องเที่ยวทั้งสิ้น 36 ล้านคน ทางสื่อของเยอรมันได้มีการวิเคราะห์ต่อไปนะครับว่า การท่องเที่ยวของไทยนั้นเรื่องของการคุ้มค่าเงิน ประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวทั่วโลก และไทยมีรายงานในการท่องเที่ยวเกือบ 20% ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว อย่างไรก็ตาม เดวิดได้มีการกล่าวว่า การทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวใช้จ่ายมากขึ้น ระหว่างที่มาเที่ยวมีความสำคัญมากกว่าจำนวนนักท่องเที่ยวที่มาเยือนเพียงอย่างเดียว การเพิ่มขึ้นของนักท่องเที่ยวที่มาเยือนในแต่ละปีนั้น มีความสำคัญต่อรัฐบาลและเศรษฐกิจ ซึ่งไทยต้องการการใช้จ่ายต่อคนของนักท่องเที่ยวสูงขึ้น และรวมถึงระยะเวลาเข้าพักเฉลี่ยที่เพิ่มมากขึ้น ประเทศไทยต้องการมุ่งเน้นไปที่ผลตอบแทนทางเศรษฐกิจที่มากขึ้น มากกว่าการชี้วัดด้วยจำนวนนักท่องเที่ยว เป็นเรื่องราวของการใช้จ่ายและการเดินทางทั่วประเทศ นอกจากนี้นักท่องเที่ยวจากแผ่นดินใหญ่ ถือเป็นนักท่องเที่ยวรายใหญ่ที่สุดของกลุ่มที่เดินทางมาประเทศไทย ซึ่งปัจจุบันไทยได้มีการมุ่งเป้าไปที่ตลาดจีนมากขึ้น และตลาดจีนก็มีความสำคัญ จากการที่มีนักท่องเที่ยวจีนเป็นจำนวนมาก ซึ่งมีการคาดการณ์กันว่าจะมีจำนวนนักท่องเที่ยวจีน 8 ล้านคนมาเยือนประเทศไทยในปีนี้
DW ยังได้มีการรายงานต่อไปถึงปัญหาการ
ท่องเที่ยวของไทยที่มีนักท่องเที่ยวมากเกินไปว่า จุดหมายปลายทางหลักของภูเก็ต สมุยและพัทยา กำลังเผชิญหน้ากับปัญหาการท่องเที่ยว และรวมถึงจำนวนนักท่องเที่ยวที่มากเกินไป ซึ่งส่งผลต่อโครงสร้างพื้นฐานที่รองรับนักท่องเที่ยว รวมถึงได้มีการระบุถึงการเสนอการจัดเก็บภาษีท่องเที่ยว เพื่อนำรายได้มาเสริมทางด้านโครงสร้างพื้นฐาน ทางด้านการท่องเที่ยวให้แข็งแกร่งมากขึ้น ทาง DW ยังได้มีการพูดถึงการกระจายความมั่งคั่งไปทั่วประเทศในเรื่องของการท่องเที่ยวว่า การท่องเที่ยวในประเทศไทยนั้นโด่งดังในเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพ เชียงใหม่ หรือว่าภูเก็ต ซึ่งการท่องเที่ยวจำเป็นต้องกระจายไปทั่วประเทศให้มากขึ้น เพื่อให้ประเทศไทยได้รับผลประโยชน์จากการท่องเที่ยวอย่างเต็มที่ พร้อมกับการปิดท้ายรายงานว่าการท่องเที่ยวมีสัดส่วน 11.5% ของ GDP ของประเทศไทย ซึ่งมีการคาดการณ์กันว่าภายในปี 2024 ประเทศไทยจะสามารถสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวได้ 53,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งจากรายงานดังกล่าวก็สอดคล้องกับ Agoda ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มสำหรับสำรองที่พักออนไลน์ชั้นนำของโลก ซึ่งได้มีการคาดการณ์กันว่าในปี 2025 ประเทศไทยจะต้อนรับนักท่องเที่ยวมากที่สุดเป็นประวัติการณ์กว่า 40 ล้านคน โดยประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Agoda ได้มีการเปิดเผยว่าจำนวนนักท่องเที่ยวที่มาเยือนประเทศไทยในปี 2025 จะสูงสุดเป็นประวัติการณ์กว่า 40 ล้านคน และจะสร้างรายได้มากกว่า 60,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทั้งในประเทศไทยยังเป็นจุดหมายปลายทางที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับ 2 รองจากญี่ปุ่น ในการกลับมาเที่ยวซ้ำจากข้อมูลของ Agoda เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนามกันดูบ้างนะครับ ว่าแต่ละท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไปเริ่มกันที่ท่านแรกครับ ซึ่งท่านแรกก็ได้กล่าวไว้ว่า ประเทศไทยมีการท่องเที่ยวที่ดีจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ เคยไปครั้งหนึ่งแล้วอยากไปอีกสุดยอดมาก ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับตราบใดที่นักท่องเที่ยวชาวจีนแห่กันไปเที่ยว ประเทศไทยก็จะเข้ามาเติมเต็มช่องว่างโดยอัตโนมัติ และรายได้ก็จะพุ่งสูงขึ้นเช่นกัน ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ การเดินทางของคุณจะไม่น่าเบื่อ ฉันมาเมืองไทยมากกว่า 10 ครั้งแล้ว และอยากไปอีก ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ตอนที่ผมไปเมืองไทย ผมเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวเยอะมาก แต่ขยะได้รับการจัดการค่อนข้างดี ถนนและภูมิทัศน์ก็สะอาด ซึ่งทำให้ผมประหลาดใจเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศของผม เพียงเท่านี้แขกก็รู้สึกได้รับความเคารพ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ซึ่งท่านนี้ก็เป็นท่านสุดท้ายแล้วครับ ซึ่งเขากล่าวไว้ว่า ดูถนนที่เรียบร้อยและสะอาดของประเทศไทย แม้ว่าจะยังขายของเต็มท้องถนนก็ตาม เยี่ยมมากสำหรับกรุงเทพประเทศไทย พวกเขามีความคล้ายคลึงทางวัฒนธรรมกับเวียดนามหลายประการ เราควรเรียนรู้จากพวกเขา ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้สำหรับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้ไปใต้คลิปกันได้ คลิปนี้ถ้าแอดพูดผิดหรือใช้คำผิดก็ต้องกราบขอโทษ คลิปนี้แอดขอตัวลาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ